พ่อค้าปากหวาน
พ่อค้าปากหวานบ่มื้อนี้ ตัวมีโฟมอีกพี่น้องเอ้ย สงสัยขายปลาอยู่ข่อยว่าเนาะ หรือว่ากะแล่มเนาะ มันฮ้อนเด้
อ๋อ ทุเฮ้ย ขวดหนึ่งได้นี่
ขวด
อู้ แดงปาบๆ เนาะ
เท่าไหร่เนาะ
เอา เป็นพ่อค้า เป็นพ่อค้าได้นี่
ฮะ
เป็นพ่อค้าได้
บ่กล้าได้นี่ บ่กล้าบ่จักราคา
พ่อค้าปลอม
โอ้ยเนาะ เอาสบายดีพี่น้องเอ้ย บางเทื่อ FC เพิ่นอาจสิบ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือพากันขี่รถจักรได้มื้อนี้เนาะ
บ่มีเงิน
<laughs> ตัวเล็กน้อยเนาะ มันฮ้อนพี่น้องเอ้ย ตัวคุณเด้อ ขมุยขมุยอยู่นี่บ่ ฟ้าขมำอยู่เด้นี่ ตาแพงเด้ สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพี่น้องเนาะ ฝั่งลาวฝั่งไทยเฮาและต่างประเทศพี่น้องเอ้ยเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวแววตา channel พี่น้องเอ้ย มื้อนี้สาวแววก็มาเยี่ยมทั้งสาวต้าบ่าวหนุ่มเพิ่นคือเก่าเนาะ มาอยู่ที่บ้านนาแพกพี่น้องเอ้ย มาอยู่บ้านนาแพก เพราะว่ามื้อนี้บ่าวต้าหรือว่าทางตาดองเพิ่นสิมาเฮ็ดประตูห้องน้ำให้เพิ่นได้มื้อนี้เนาะ ประตูเพิ่นออกพี่น้องเอ้ยเนาะ ประตูเพิ่นอันนี้เบิดเลย ลงเบิดเลยพี่น้องเอ้ย เอาเนาะ กะเข้ามาเด้ <laughs> เข้ามาโฮมกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พากันขี่รถจักรมากับบ่าวเวียดเนาะพี่น้องเอ้ย บ่าวหนุ่มอยู่บ่ คือบ่ได้ยินเสียงเนาะ ผู้เนาะ ทางบ่าวเวียดเพิ่นก็นั่งขมุกขมอกอยู่ เอา สบายดี
เหงามื้อนี้พี่น้องเอ้ย เอา สบายดี
สบายดีเด้อพี่น้องเด้อ เนาะ ทางสาวต้าก็คือสบายดี บ่าวหนุ่มไปไสคือบ่เห็น
เมือสากโคม
เมือสากโคมอยู่ในบ้านพุ้นเนาะ เพราะว่าไฟฟ้าบ่มีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้จังว่า เอ้า เสียงหยังอะนะ เฮ้อ คนมาขายเครื่องบ่น่ะเนาะ ขายปลาไปจ้ะ
อีก
ขายปลาบ่
โอ้
พ่อค้ามาขายปลาบ่นี่พี่น้อง ผู้เนาะ
พี่น้องมีค้าปากหวานนี่ พ่อค้าปากหวาน
พ่อค้าปากหวานบ่มื้อนี้ ตัวมีโฟมอีกพี่น้องเอ้ย สงสัยขายปลาอยู่ข่อยว่าเนาะ
กะแล่มบ่จ้า
หรือว่ากะแล่มเนาะ มันฮ้อนเด้
มันฮ้อน
เนาะ เอามีหยังขายนี่
โอ้ย เอาถ้วยเนี่ย
ปูนมีฮอดขนมอีกบาดนี้
เดี๋ยวขนมก็
ตาผู้เสือนี่
ปลาโธ่ น้ำเย็นๆ อีก
น้ำเย็นบ่
ขายหลายอย่างอยู่ซะเนาะ
จริงน้ำ
สติงอีก ป้า ของบ่าวเวียดมากเลยกับบ่าวหนุ่มอันนี้
คือเลี้ยง
เลือกเบิ่ง เลือกเบิ่ง
โธ่ พี่น้องเอ้ย
อ๋อ โธ่ เฮ้ย ขวดหนึ่งได้นี่
กวด
อู้แดงปาบๆเนาะ
12 บ่หรือเท่าไหร่เนาะ
เอาว่าเป็นพ่อค้าเป็นพ่อค้าได้นี่
อ้าว
ฮะ
เป็นพ่อค้าได้
บ่กล้าได้เดี๋ยวบ่กล้าบ่จักราคา
พ่อค้าปลอมเพลงเนาะ
โอ้ ยเนาะเอาสบายดีพี่น้องเอ้ย
สบายดีสบายดี
บางเทื่อ FC เพิ่นอาจสิ
เป็นไง
บ่เข้าใจว่าเป็นหยังคือพากันขี่รถจักรได้บ่นี้เนาะ
ฮะ บ่มีเงิน
ถ้าข่อยเซฟในบ้านนี่
พี่น้องเอ้ยเนาะยังคนนอกนะ บ่เวียดบ่
น้ำมันแพงค่าแรงต่ำ
น้ำมันแพงแพงตาม
น้ำมันแพงขายแพงต่ำ
ไปบ่รอด
ดองนุ่มมือนี่
มื้อนี้มาเซอร์ไพรส์ตาดองบ่
พระอาจารย์นี่ว่าเปลี่ยนรถคันใหม่ติ
แม่นแม่น เปลี่ยนรถคันใหม่
เป็นต่างพระอาจารย์อยู่ได้เนาะ
เอาพี่น้องเอ้ยเนาะจังใดก็ขอกราบทักทายสบายดีเด้อพี่น้องเด้อ
โดยเนาะ พากันมอเตอร์ไซค์พี่น้องเอ้ย
แม่นนี่แหละแต่กระเป๋ามันแปรแล้วก็กลับมาสภาพเดิมเก่าเฮานี่แหละในตะกี้กับขี่อันนี้ละ
ก็เนาะ
โอ้ยเนาะเผื่อสิได้นั่นก็บ่แม่นง่าย
เอ้ยบ่ได้
ครับผู้บางคนว่าได้มาแล้วเป็นหยังคือบ่ขี่บ่ตาว่าซั่น
บ่ขี่ได้ขี่จนเงินเบิดในกระเป๋าเลย เนาะ
มีใช้น้ำมันพี่น้องเอ้ยบาดนี้
บ่มีเงินใส่น้ำมันก็เลยอ้าวว่า พากัน
เอามานี่แหละมาจอย
มอเตอร์ไซค์พี่น้องเอ้ย
มานี่ แต่ว่ามันก็ทำเก่านะ
แม่น
คำเดียว
ทำเก่าแต่คนละ 50,000คือเก่า
ช้ำเก่าพี่น้องเอ้ย แม่น
<laughs> เนาะ
แต่ว่าบ่ต้าแล้วออกลายอยู่บ่ต้า
แม่นแม่นนะแต่ว่าคือข่อยนะถ้าว่าข่อยอยากออก50ก็ได้อยู่นะแต่ว่าอยากใช้มันหลายๆชื่อนะ แต่ก็ซ้ำที่ขี่อะไรก็มื้อละ150,000นี่ก็โอ้ยซ้ำสิไปอยู่คือกัน
แม่นเนาะแต่ก็คือหลักๆน่ะก็มื้อนี้บ่ได้ขี่รถใหญ่มา
ได้อยู่ โดยเอารถจักรมา
หากันมาฮอดแล้วพี่น้องเอ้
รถจักรมา
พี่น้องเอ้ย
ยท่านได้จัดแจงครับมื้อนี้
พี่น้องเอ้ยหาก็มา
ครับหนึ่งมากะ คือว่าเลยเนาะคือบอต้าว่าสิวางแผนว่ารถใหญ่นี่เท่ามีงานแก่งานมอบหรือว่านู่นนี่นั่นที่จะถามมีเวียกมีงานแต่เอาไป เพราะว่ามันก็ บ่ได้จำเป็นอิหยังพอผลึกเสียนะ
แม่น เพราะว่าถ้ามีงาน เกเครื่องเกของที่เราใส่รถจักรมาบ่ได้เนาะ
แม่นแม่นอันนี้คือบอต้าคิดว่านะเพราะว่า กับช่วงนี้ แดดเนาะแดดมันก็เป็นแดดแบบว่าเอ้าฝนเอ้าอย่างไปแล้วนะ
แม่น แม่นเทื่อย่อยแล้วพี่น้องเอ้ย
แต่ว่ายามนั้นบดแดดแดดไหม้
อู้
เข้าดีเลย
แดดโพดโพอีหลี
อันนี้เนี่ยมันแดดเอ้าฝนบางมื้อมันครึ้มๆฝนสิตกกับไข่แน่สินะ
แล้วก็เหือไหลแน่ บางมื้อก็ฝนตกแน่พี่น้องเอ้ยเนาะ
แต่หลักๆเลยก็ประหยัดงบไปนำพี่น้องเนาะ
แม่น
จักกันใดนมลูกจักกันใด แพนเพิร์ดจักกันใดค่า
เนาะ
น้ำมันโอ้ยไล่มาแล้วมันหลายพี่น้อง
หลายพี่น้องเอ้ย
บัตร
เท่ไป
เงิน YouTube ก็คือว่าแหละเพื่อสิออกบาทหนึ่ง
บัดออกมาแล้วก็ใช้จ่ายจนเบิดพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่ามันหลายสิ่งหลายอย่างจำเป็นที่ต้องใช้
โอ้ ย บ่คุ้มกับ จังใดแบบบ่มีเงินเก็บนะ เอาไงพอได้กินไปวันๆ
ว่าบอลหมดแล้วเนาะบ่ล้านเนาะ
แม่น บ่เวียดแฮ่งผ่านมาก่อนว่าบ่เวียดว่า
พอได้กินไปมา <laughs> เอาแต่สมมติว่าเอา ได้ช้า ออก3 ล้านทีนะ บัตรเข้าไปกับ
3 ล้าน
เพิ่นเฟิดลูกเด้บัดนี้ศพละแสนปลาย
หมดอีก ไปโดดฉันว่ากินราคาดีแน่อัน กล่องใหญ่นะกล่องละล้านห้านะเอาละ
ปูโต
มีแกกล่องล้านห้านุ่ม
กล่องละล้านห้าถือว่ากล่องละ2,000 2,000 ปลาย
ตัวอันสีทองนั่นกล่องสีทองนั่น
กล่องสีเหลืองเข็บทองนะบ่
บ่แม่นอันว่าไอคิวบ่เนาะ
จังว่าแล้วเนาะเว้าได้ก็แพงแน่นี่
เพิ่นว่ากินแล้วสลาด
โอ้
ไอ้เชียงบ่
กินแล้วสลาดว่าซั่น
กี่ว่าเพิ่นมาแล้วยังบ่มาบ่
ไม่บุญบ่วะตะ
เพราะว่าเห็นกายกันไป
ตายจักแล้ว
น้องเอ้ยพุ่นแหละอยู่บ่ไกลๆพุ่น คนกลุ่มๆอยู่พุ่นเนาะ โอ้แดดคักแน่บาดนี้ แดดแบบบ่มีบ่อนไหวพี่น้องเอ้ยตาฮิปปี้อยู่
ได้แต่ดอกนุ่มอยู่บ่ฮะ ฮะ
แต่ดองเพิ่นสิมาโซ่สิมือนี่เนาะ
ว้าย
เมื่อสาโคมเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ
เป็นเฮ็ดก็ผู้ใดน่ะ
เหือย่อย โอ้รถแท้บาวบุญเพิ่นกี่ใช่แหละ
โอ้ยเมื่อยเด้
สิได้มาฮอดเมื่อยเลย
โอ้โหเนาะ
ขับรถผัดยามแดดเนาะพี่น้องเนาะ อู้สตาร์ได้กินยังมื้อนี้กับข้าว
กิน มีจ้ะ
โอ้กินมีสรุปว่ามีเพิ่นนี่มีแต่ผัวเพิ่นเป็นเนาะตาตูบตาปูไป
โดย
มื้อนี้มาใต้มาได้เอามีมาให้เรากินนี่
เรานุ่มนะข่อยบ่ให้เรากินข่อยจะกินผู้เดียวนี่
ยังบ่อิ่มบ่
ผู้เดียวบ่เราว่าเรา
เราตาตูบเนาะพี่น้องเมื่อวานนี้ว่าตั้งอะลีแล้วตาเราปูอยู่เว้าแล้วหลายแล้วโว้ยเว้านะอายแล้วว่ะ
เราว่าเราตาตูบเลยเรา
แม่น เมียนเนาะลูกเพิ่นนะเป็นตาแข็งแห้งคักอะลี เฮ้ยต้นกะ
แล้วก็อาบน้ำ
ว้าต้นตายังคือเหลียวไปทางเดียวนะ ต้นกะ
อีแนมจะเพิ่น
ต้นกะ ว้าที่โทรบ่เนี่ยมาเลยผู้บ่าวขี้คุยนี่
แล้วก็อาบน้ำให้เพิ่นแล้ว
หัวลายทางต่ออีกป้าต้น ว่าตัดผมเล็กน้อยมันตัดยากพี่น้องเลยเนาะ
เลย
แต่ว่าคิ้วเพิ่นนะดกคักอีหลีสี่คักอีหลี คิ้วเพิ่นนะเอ้ย เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวบ่หันมาเลยพี่น้องเอ้ย บ่เหลือเลย
เฮ้ย
บ่เหลือเลย <laughs> เอ้า แฮะเอ้ย คุณว่าอยู่อยู่เด็กๆน้อยเอ้ย ไงแล้วบัดนี้แม่อุ้มนักโซดๆแล้วบัดนี้เนาะ
เลย
เอ้ยกินนมนี่เก่งบ่เอ้ย
เก่ง
ตัวขม่อมอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ ตัวเพิ่นเป็นผู้ชายเป็นแห้งฮึกบัดนี้
เลย
มึงเนี่ยอันนี้เป็นนักเกียมเพิ่นนะ จุดตึ๊บอึ๊บอึ๊บสิให้บ่นี่
ฮ้อนอันนี้
มันเอ้าเลยเนาะมีแต่อุ้มมาตากวางโล่งโล่งนี่แหละลมถึกเนี่ย วีเอาพัดเอาพี่น้องเอ้ยเนาะ
กินอาบน้ำให้เพิ่นต้นเที่ยง
โอ้มันฮ้อนแห้งอะอาบให้เนาะ
เลย
ปกติก็มีแต่เช้าแรงแม่นบ่
เลยเช้าแรง
โอ้ตัวสะออนเด้ผมอยู่เห็นลูกบ่ตาก็อยากได้เด้ <laughs> อยากได้เด้ว่าซั่นเห็นเป็นตาเลี้ยงคือเป็นตาอันม่วนเจ้าเห็นเนาะบ่ม่วนแล้วเวลาอันนุ่มเบิดเขาเบิดเนาะเอ้ย
โดย
พอได้หยอกนี่แหละพี่น้องเอ้ยได้ลูกก็ได้ มีสีสันเข้ามาในครอบครัวแต่เก่าเราอยู่แต่สองเฒ่าแล้ว
โดย
ทำปากกระแทบกระแทบอยู่เพิ่นกินข้าวเที่ยงแล้วบ่มื้อนี้
ป้อนแล้ว
เรียบร้อยเนาะ
เลย
เอออยู่ยากบ่จักเอ้ยนี่
ป้อนเขาแล้วแล้วก็อาบน้ำให้เพิ่น
กระดึมกระดึมกระดึมอยู่
ก็นั่ง
ไปนั่งก่อนเนาะ เอ้ยจะกินได้บ่นมอันดัสมิวเอ้ย เป็นนมแล้วจะกินได้อยู่บ่วะซื้อนมมา
ไปกินลองดู
เออเนาะเห็นว่ามีก็ยังกินได้นะสิบ่ผิดติมันเป็นนมบำรุงเนาะ
โดย โดย
เดี๋ยวอยู่ถ่าก่อนซื้อนมให้เพิ่นขวดหนึงพี่น้องเอ้ย เอาเนาะพี่น้องเนาะกะ มาเอานมให้เพิ่นพี่น้องเอ้ย ขวดหนึงซื้อนมมาฝากเจ๊เนาะทางอันนั้นเพิ่นก็คือ คักแท้พี่น้องเอ้ย
ยาวแล้วเรามีปืนเนาะ
สงสัยเพิ่นสิเฮ็ดจังได๋เทพื้น วางก๊อกน้ำเนาะพี่น้องเนาะให้มัน จังได๋มันบ่มีขี้ดินพี่น้องเอ้ยเทให้มันงาม เนาะ เจ้าตาเพิ่นว่ายังบ่เคยเพิ่นว่า ลองเบิ่งก่อน จักสิผิดหรือสิถูกพี่น้องเอ้ยเนาะ ซื้อนมมาฝากเฮ้ยมาเอานมเพิ่นบ่
เพชรมันด้วย บ่บังนุ่มมาเด้อ
<laughs>
บ่บังนุ่มมาเด้อ
บอกว่านมเพิ่นมาแน่ว่าซั่น <laughs> สินอนแล้วจักอันนี้บ่
โดย
เออตัว
เพิ่นหากระตื่น
ขม่ำอยู่ ซื้อนมมาให้เนาะเย็นๆจักหน่อยพี่น้องเอ้ย
โดยขอบใจเด้อโดย
กินลองเบิ่งคือสิมีแฮงอยู่ข่อยว่า
โดย
เพราะว่ามันบ่แม่นแนวพิษดอกมันเป็นนมมันบำรุงอยู่แล้วเนาะ
โดย
โอ้ตัว
ฮ้อน
อย่าบอกแล้วว่าเจ้าอยากซุยนะ บ่
<laughs>
เอ๊ะ
โอ้สะ
อีตัวเล็กน้อยเนาะมันฮ้อนพี่น้องเอ้ย
ฮ้อน
เออตัวคุณได้ขมุยขมุยอยู่นี่บ่ ฟ้าขม่ำอยู่เด้นี่แต่เพลงเด้ เห็นเด็กน้อยอีกได้เลี้ยงเด้ เราอยู่ไปเราเทื่อไปกับบอต้าอยู่แบบขี่รถไปตามทางเนาะเขาบ่เห็นเด็กน้อยผู้เขาแบบคือแบบเวลาเห็นข่าวเห็นหยังเขาทิ่มเด็กน้อยหั้นนะ
โดย
คือบ่โชคดีเห็นเนี่ยว่า อยากได้เลี้ยงว่ะ
โดย
แต่เพลงว่าพอดีใหญ่หยอกได้แล้วจังเลยกันเนาะแนมเห็นด้วย
โดย
แต่เรื่องกลางค่ำกลางคืนนี่นอนก็ตื่นไวเนาะ
โดยตื่นไว้
มื้อใดอ่ะ มื้อใดอ่ะบ่มีเงินก็โชว์ก่อนเนาะดำให้ดำนาช่วงนี้
คืนนี้นอนบ่ได้กลางมุ้งให้เพิ่นยุงเลย
<laughs> สองตุ่มบ่หรือสามตุ่มอะนะ
สามมื้อนะ
ให้แล้วพี่น้องเอ้ย
ยุง
เพิ่นอยู่ยากเพิ่นฮ้อน
ดำนาบัดวันละแสนได้พี่น้อง
ฮ้อน
เพิ่นมักให้อุ้มซิกอุ้มซอนจักเอ้ย
เจ็บหน้าตัวเองลูก
ใหญ่ไวอยู่เด้เนาะ บ่ได้เห็นประมาณอาทิตย์หนึ่งใช่ไหมจ๊ะ พอดีเป็นการ์ตูนเลย สอนแต่ทรงผมเพิ่นเด้เนาะ ลั่นถ้วยอยู่ <laughs> อยู่ยากเลย บ่จักความมันเอา บ่จักความหยอกเลยเรื่องนี้ เวลาเพิ่นไห้นี่ พี่น้องเอ้ย เอ้ย
<laughs>
เด็กน้อยเพิ่นฮ้อนพี่น้องเอ้ย เอ้า วีให้เจ้ามีแฮงจักเอ้ย วีให้เพิ่น เพราะเพิ่นมีแฮง เย็นเด้
กินนมไหม
ไปกินนมบ่
กินนม
เอากินนมก่อนซั่นเนาะพี่น้องเอ้ย ว้าเนาะพี่น้อง ตัดภาพมาให้เบิ่งเรื่องเหื่อแตกออกพี่น้องเอ้ย เหื่อไหลไข้ย่อย เพราะว่ามันฮ้อนแฮง ช่วงนี้มันแดดแฮงช่วงเที่ยงเนาะพี่น้องเนาะ ฮ้อนแฮงอีหลีพี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวหนุ่มเพิ่นก็ยังไปสาโคมอยู่บ้านพี่น้องเอ้ยเนาะ
เพื่อสิได้เงินได้คำมา หาเงินเพื่อสิได้
โอ้ แดดอีหลี
แต่ละบาทพี่น้องเอ้ยเนาะ เข้าใจอยู่
มาทางนี้ก็ต้นมะม่วงเพิ่นก็ใหญ่ไปเลย ได้ยินแต่บ่าวต้าเว้าอย่างเด้เนาะ
ว่าเรทเงินบัดขึ้นบ่เมือกว่าเนาะ เงิน
ขึ้นแฮงแล้วเดี๋ยวนี้นะ
แฮงเลยพี่น้องเอ้ย 1,000 นี่ 700,000 800,000 แล้ว
โอ้
แต่ก็เห็นนะ เฮาก็สิใช้คำเดียวคือกันกับเพิ่นเว้าว่า นี่แหละเนาะ เพิ่นว่าคนบ้านนอกว่าซั่น
โดย
ว่าจะได้ควรนั่นบัดนี้
อันนี้เห็นในคลิปเพิ่นน่ะ
โอ้
คนบ้านนอกกับคนในเมืองเพิ่นน่ะคนในเมืองนี่สิย่ำแย่กว่าคนบ้านนอกหลายเท่า
โดย
ช่วงเศรษฐกิจฝืดเคือง ช่วงเงินเฟ้อจังซี่นะ
เออ
หนึ่งมาก็ย่านแบบว่าอิหยังก็ต้องซื้อเนาะ
เอ้า เพิ่นซื้อทุกอย่างนะ ซื้อทุกอย่าง
สมมุติว่า อันนี้เว้าตามคลิปเพิ่นเว้าเด้อ อยู่นั่งห้องล่าห้องการ นั่งห้องแอร์ เงินเดือนละล้าน ล้านปลาย เอ้า บาดนี้ สมมติตีเงินบาท พันปลายเงินเดือน บัดบ้านนอกเขาขุดจิโล ต่อยไข่มดแดง หาหน่อไม้หน่อมัน ข้าวเต็มเล้า ก็พอรอดไปเสียนะ
แม่น แม่น
ลูกเต้าไปหาเงินทางฝั่งไทยส่งมาเพิ่นน่ะ คนสุเร่กันหลายพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้เนาะ
คือเจ้าที่ว่า
มันก็มีผู้จำแนกแน่เนาะ ว่าซั่นซะ เพิ่นนั่งห้องล่าห้องการ มีรถใหญ่ ใช้สายเข้าค่ำว่าซั่น
โอ้ มันก็ผู้มี ผู้มี
โดย เนาะ อันนี้นั่นล่ะ
แล้วแต่
แม่น เพิ่นเฮ็ดข้อ
บางคนก็ฐานะดีอยู่แล้วเนาะ
พี่น้องเอ้ย
เพิ่นก็เลยอยากฮู้ว่าไผเป็นผู้ปั่นเรทเงิน ไผเป็นผู้ปั่นเรทเงิน
เนาะพี่น้องเนาะ มันก็
ข้อยได้ยินอยู่คลิปหนึ่งว่าเรื่องปั่นเรทเงินนี่มีผู้หญิงเพิ่นอัดคลิป
เป็นคนปั่นเรทเงิน
เพิ่นแบบอันพวกเจ้าเองแหละปั่นว่าซั่น รัฐบาลเพิ่นให้แต่ 600,000 เท่าใด 660,000 บ่ เจ้าปั่นขึ้นฮอด 700,000 ว่ะ เพราะว่า ເອົາເຄື່ອງມາຈາກໄທແລ້ວກໍວ່າ ເອີ ເຄື່ອງມັນແພງອີ່ຫຍັງຫັ້ນນະ.
ແທ້ຈິງເງິນໄທນະ 1,000 ກັບ 1,000
ຄົງທີ່ຄືເກົ່າ.
ແມ່ນ.
10 ບາດກໍ 10 ບາດ.
ເອົ້າ ເພິ່ນພະອາຈານເພິ່ນເອົານ້ຳເອັມຮ້ອຍມາກໍ 10 ບາດ
10 ບາດຄືເກົ່າ.
ເອີ ບ້ານເຮົາຊ່າງ
ປີໄປຫາເງິນແຕ່ກີ້ພຸ້ນເນາະ.
ແມ່ນ ແຕ່ໃດມາພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕາມເງິນຊື່ໆ ວ່າແລ້ວ ເງິນບ້ານເຮົານີ້ແຫຼະຄື
ແມ່ນ ເອົ້າ ຈັ່ງໃດສະຕາໜຸ່ມເດ້
ຖຽງກັນ
ເພິ່ນບໍ່ຢູ່ວ່າຊັ້ນ ໄປສາໂຄມ. ສາວຕ້າກໍຂໍຕົວເອົາລູກກິນນົມກ່ອນ ລູກເພິ່ນນີ້.
ໂອ້ ລູກນ້ອຍຫ້ອຍກະຕ່າເນາະ.
ແມ່ນ.
ເອົາໄດ້ ເອົາໄດ້.
ໂດຍ ໂດຍ.
ລູກຂ້ອຍກໍບໍ່ນອນ
ເອົາເບິ່ງ ໄປເບິ່ງອັນລະກ່ອນ ເບິ່ງນ້ອງແວວຕາ.
ໂດຍ ໂດຍເນາະ.
ເພິ່ນບອກ ເພິ່ນບອກເລກ ເພິ່ນບໍ່ນອນເບິດຄືນ.
ບອກເລກຫຍັງຫັ້ນນະ? ໂອ້ ໄດ້ເລກເດັດບໍ່ບອກຂ້ອຍເຈົ້ານີ້.
ບອກເລກບໍ່ນອນເບິດຄືນລູກຂ້ອຍນະ.
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ເອົ້າ
ເລກເຜິ້ງບໍ່?
ເລກເຜິ້ງ ເລກເຜິ້ງ
ເລກເຜິ້ງອະຍະເລີຍຕິ. ໂອ້ ຈັກເທື່ອລະ ຈັກປອງຫັ້ນນະ?
ໂອ້ຍ ສອງປອງ ສາມປອງພຸ້ນແຫຼະພີ່ນ້ອງ. ສາມປອງ ເລກເຜິ້ງນະ ສາມປອງ.
ບໍ່ໄດ້ນອນເລີຍ
ບໍ່ໄດ້ນອນເລີຍ. ບໍ່ ກະເດັກນ້ອຍນະ ມັນປ່ຽນໄປເລື້ອຍໆນະ.
ແມ່ນ ຄືເພິ່ນວ່າແຫຼະ ຊິຄານຫຼືຊິຫຍັງກະຊຸ
ບອກບໍ່ຖືກນະ ແບບໄຫ້ແອບນອນຍາກ ພີ່ນ້ອງເນາະ. ຄັນຄາຍມັນກະຕົນ
ຂ້ອຍເຫັນອັນໜ້າປົກຄລິບເຈົ້າຕອນນັ້ນຍິ້ມຫວານໄປແວ່ນຢູ່ແທ້ນີ້ວ່າ.
ຍິ້ມ
ໂອ້ຍ ເວົ້າເລື່ອງລູກໄຫ້ ບໍ່ຕາຍ ຂ້ອຍກໍຊິເວົ້າສູ່ຟັງ.
ຊິໄດ້ບາດນີ້ ທາງນີ້ກໍເລກເດັດອີກບໍ່?
ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເດືອນ ບໍ່ໄດ້ໃຫ້ເດືອນ ບໍ່ໄດ້ປີ.
ໄຫ້ບໍ່ຄືນນີ້?
ໄຫ້ ຊ່າງເປັນ.
ສະແດງວ່າເປັນຄືກັນເດ້ຄືນນີ້
ເນາະ.
ໄຫ້ແບບຍົວໃດກໍບໍ່ເຊົາ.
ໂອ້ ສະແດງ
ທາງລູກບ່າວຕ້າກໍບອກເລກ
ຄືນນີ້ນະ.
ສະແດງວ່າບໍ່ໄດ້ເປັນແຕ່ລູກຂ້ອຍຕົວະຊັ້ນນີ້.
ເອີ ມັນເປັນຫຍັງເດ້ບາດນີ້ວະ?
ວ່າວັນສິນກໍບໍ່ແມ່ນ.
ບໍ່ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນ.
ວັນສິນນ້ອຍບໍ່?
ພີ່ນ້ອງເອີຍ ແຕ່ວ່ານອນຍາກ ຍາກ
ນອນຍາກ ບໍ່ຫຼັບ ຫຼັບສະໜິດເດ້ບ່າວຕ້າ ນອນຕອນ 9 ໂມງ ທ່ຽງຄືນ
ນີ້ນະ
ຕື່ນມາໄຫ້.
ເອີ
ອັນນີ້ນະ ເຫາະແອແຫະຢູ່ ລາງເທື່ອກໍຕື່ນຄາວດຽວ ນອນແປັບໜຶ່ງຕື່ນ ຫຼືວ່າເປັນນຳຢາກກິນເຂົ້າລະບໍ່ບາດ.
ເຈົ້າໄດ້ປະມານ 3 ເດືອນຕົງແລ້ວບໍ່ ຫຼືຍັງບໍ່ຮອດ?
ຍັງ
ສອງປາຍຕິ.
ສອງປາຍ ເກືອບສາມເນາະ.
ຊິເຂົ້າ 2 ເດືອນແຫຼະ ຍັງບໍ່ຮອດ 2 ເດືອນໃດ.
ແມ່ນບໍ່?
ປາຍ ແມ່ນ.
ໂອ້ ນຶກວ່າສອງຊິເຂົ້າສາມໄປໄດ໋.
ແມ່ນໆ ຍັງ ຍັງ. ນີ້ແຫຼະ ບ່າວຕ້າວ່າ ໃນໃຈກະພຸ້ນແຫຼະ ເທົ່າເພິ່ນຮອດ 6 ເດືອນແຫຼະ ແຕ່ວ່າຖ້າວ່າມັນອັນນີ້ອີ່ຫຼີກະ 3 ເດືອນ.
ກໍຄືດີຕົນລູກແນ່ເນາະ ຖ້າວ່າ 6 ເດືອນຫັ້ນນະ.
ເອົາ ແຕ່ວ່າໄຫ້ບໍ່ຢາບໍ່ເຊົາ ເລຍລີ້ນແລບໆຢູ່ກໍຈະເປັນໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ເພາະວ່າຖ້າ
ກະເພາະເພິ່ນກະແຂງຂຶ້ນແກ່ຂຶ້ນເນາະ.
ກິນເຂົ້າເຂົ້າໄປນະ ແບບວ່າມັນກະຊິຢູ່ທ້ອງແດ່ຊີ້ນະ ກະຊິນອນດົນແດ່
ມັນກະຊິບໍ່ຄ່ອຍໄຫ້.
ແຕ່ວ່າມັນບໍ່ຖືກຫຼັກສູດຂອງແພດຂອງໝໍເພິ່ນບອກເນາະ.
ແມ່ນ.
ແພດໝໍເພິ່ນບອກນີ້ 6 ເດືອນພີ່ນ້ອງເນາະ ຈັ່ງສາມາດປ້ອນເຂົ້າໄດ້. ເປັນຊັ້ນລະມັນອັນຕະລາຍ ມັນຊິເຮັດໃຫ້ລຳໄສ້ເຮົາຍ່ອຍ
ຍ່ອຍຍາກເນາະ
ຍ່ອຍອາຫານບໍ່ດີ ເຮັດໃຫ້ລຳໄສ້ອຸດຕັນຈັກໜ່ອຍ ຫຼືວ່າບັດໃຫຍ່ມາກໍເປັນໂລກກະເພາະ ໂນ່ນນີ້ນັ້ນຊີ້ນະ.
ຂໍ້ສ່ຽງກໍຫຼາຍຢູ່.
ຂ້ອຍຮູ້ແລ້ວ ຂ້ອຍເປັນໂລກກະເພາະຍ້ອນຫຍັງ ແມ່ຂ້ອຍປ້ອນເຂົ້າໄວຊັ້ນແຫຼະ.
ຢ້ານເນາະ ເພິ່ນເວົ້ານະ ເດັກນ້ອຍກິນເຂົ້າໄວແຕ່ຫົວທີນະ ເປັນໂລກກະເພາະ.
ແມ່ນໂລດ
ແລ້ວກໍມັກເຈັບລຳໄສ້.
ແມ່ນໂລດແທ້ໆຊັ້ນນະນີ້.
ເອົາອີ່ຫຼີ ອັນນີ້ແພດເພິ່ນແນະນຳໄດ໋ ແພດເພິ່ນເວົ້າແນວນີ້ໄດ໋ ເພິ່ນວ່າ
ຂ້ອຍກໍອາການແບບນັ້ນເລີຍ
ບັດໃຫຍ່ມາແລ້ວຊິເປັນ ຕອນນ້ອຍບໍ່ເປັນ. ຕອນນ້ອຍນີ້ມັນບໍ່ຈັກເດ້ ມີແຕ່ອີ່ມທ້ອງແລ້ວກໍນອນສະບາຍ ຍາມອືດທ້ອງກໍໄຫ້ ເດັກນ້ອຍນະ.
ບັດໃຫຍ່ມາແລ້ວເປັນເນາະ.
ເພາະວ່າກະເພາະ
ເປັນພະຍາດຕິດໂຕເລີຍ.
ແມ່ນ ມັນທຳງານໜັກແຕ່ນ້ອຍເດ້. ເພາະວ່າກະເພາະ
ຄືກັນກັບເດັກນ້ອຍວ່າຊັ້ນເນາະ ແບບວ່າເຮັດໜັກແລ້ວໃຫຍ່ມາແລ້ວເປັນເດັກນ້ອຍຂະແຍເລີຍ. ໃຫຍ່.
ເອົາ ເດັກນ້ອຍແບບວ່າຄືກະເພາະເພິ່ນນີ້ຊ່ຳໜ່ວຍໝາກນາວເດ້ເພິ່ນວ່າ. ກະເພາະຊ່ຳໜ່ວຍໝາກນາວ ມັນບົດກະຕ້ອຍກະຕ້ອຍກະຕ້ອຍຢູ່. ແຕ່ວ່າກ້ອນໄຟກໍແມ່ນກຳລັງກ້ອນໜຶ່ງນະ ໄຟຍັງອ່ອນໆຢູ່.
ຍັງບໍ່ຕິດວ່າລະກັນເນາະ.
ຍັງບົດບໍ່ເຕັມທີ່ 6 ເດືອນນີ້ຖືວ່າສາມາດເຕັມທີ່ໄດ້ເນາະ. ເລີ່ມໃຫ້
ເລີ່ມຈະເລີນ
ໂນ່ນນີ້ນັ້ນໄດ້
ຂຶ້ນ.
ແຕ່ວ່າກິນກໍຕ້ອງຕົ້ມໄປເປື່ອຍ ປະເພດຜັກບໍ່ ຫຼືວ່າເອິກໄກ່ເອິກຫຍັງຊີ້ນະ.
ເຫັນຢູ່ໃນຄລິບແບບເພິ່ນເອົາເຂົ້າໃຫ້ລູກກິນ
ເພິ່ນກໍປັ່ນໃສ່ກັບຜັກກັບຫຍັງ ເຮັດເປັນຝຶກກືນ ຫຼືວ່າເປັນບີດີໄປເລີຍຊີ້ນະ.
ວ່າແລ້ວກໍໃຫ້ມັນປະສົມປະສານກັນໄປເລີຍ ທັງວິຕາມິນເນາະ.
ແມ່ນ ມັນຈັ່ງແຂງແຮງເນາະ ຖ້າວ່າຕາມຫຼັກສູດນະພີ່ນ້ອງ ແມ່ນ 6 ເດືອນ. ແຕ່ຫຼາຍໆຄົນກໍຮູ້ຢູ່ດອກ ເພິ່ນໄປຄອດລູກກໍເພິ່ນກໍຊິແນະນຳໂລດດອກ ແຕ່ວ່າຝືນກົດແພດກົດໝໍຍ້ອນລູກໄຫ້.
ໜຶ່ງມາໄຫ້ ເພິ່ນຈະກິນເຂົ້າຫຍັງແດ່ເນາະ.
ໄຫ້ບໍ່ຈັກເຊົາ ຕ້ອງໄດ້ປ້ອນນະ ແຕ່ກໍມີຜົນເສຍຫຼາຍ ຜົນເສຍຫຼາຍເນາະ. ຜູ້ໃດບໍ່ເປັນຫຍັງກໍໂຊກດີໄປຊີ້ນະ.
ໄປຜູ້ເປັນກໍຄືລູກສາວຕາຕອນລາວປ້ອນເຂົ້າແລກໆ ອະເນາະ. ອາການນະ ໂອ້ ເປັນໜ້າເປັນຫ່ວງຫຼາຍຈັ່ງວ່າ.
ແຕ່ວ່າກໍເຫັນຫຼາຍໆຄົນພີ່ນ້ອງເນາະ ສ່ວນຫຼາຍກໍບໍ່ຮອດ 6 ເດືອນດອກ 3 ມື້ ທິດໜຶ່ງ 15 ມື້.
ປາໂຕ 3 ມື້ອຸກເລີຍຂ້ອຍ.
ມື້ດຽວຍັງມີເລີຍ.
ປາໂຕ
3 ມື້ນ້ອງ ຂ້ອຍສາວຜ້ານີ້ 3 ມື້ຂ້ອຍໄປຫາໃບຕອງກ້ານຕອງມາໝົກໃຫ້ກິນ.
ບໍ່ວ່າລັກກິນເຂົ້ານອກອີກເຈົ້ານະ.
ໂອ້ ກິນແລກໆ ແຖມເຂົ້າຫຍ້ຳອີກໄດ້. ແມ່ຫຍ້ຳໃຫ້ອີກໝົກ.
ແມ່ນ.
ໃສ່ໃບຕອງຄືຫອມ
ຫອມຫ້ອຍໆ.
ເອົາ ຫອມໃບຕອງພ້ອມແລ້ວ ຫອມຂີ້ແຂ້ວເພິ່ນພ້ອມເບິ່ງນີ້ ຂີ້ແຂ້ວຄຳພ້າ.
ແຕ່ກີ້ເນາະ ຄາວແຕ່ກ່ອນເພິ່ນນິຍົມໃຊ້ແນວນັ້ນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ດຽວນີ້ເລີ່ມພັດທະນາມາແລ້ວ.
ໂດຍ ໂດຍ.
ກະສ່ວນນ້ອຍທີ່ວ່າຊິໃຊ້ໃບຕອງຫໍ່ເຂົ້າໝົກ.
ຈັກແລ້ວນ້ອງເອີຍຕາເອີຍ ເຈົ້າເວົ້າວ່າຊ່ວງນີ້ໜ້າເຈົ້າເລີ່ມຂາວຂຶ້ນນະ ເຈົ້າບໍ່ໄດ້ຂີ່ລົດຈັກເຫິງເດ້.
ເອີ
ຮຽບຮ້ອຍ ຮຽບຮ້ອຍໂລດ.
ເຢັນແມ່ນຢູ່ຊັ້ນເນາະ. ເອົາ ຖ້າເບິ່ງເດີ ມັນຊິຂາວຍ້ອນບໍ່ໄດ້ຂີ່.
ເຈົ້າຕຽມຫາເງິນໃສ່ນ້ຳມັນລົດໃຫຍ່ໂລດ ຖ້າຢາກໜ້າຂາວເລີຍ ຊັ້ນຮຽບຮ້ອຍໂລດ ກັບມາຄືເກົ່າ.
ອຸກເດ້ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ສາທຸ.
ເພາະຊ່ວງນັ້ນມັນບັດແດດ 40 ກວ່າອົງສາພຸ້ນໃດ໋.
ແມ່ນ.
ຖ້າຊິກັບໃຫ້ຂ້ອຍຖືກເລກໄທເດີ.
ເອີ
ໂຢ
ເບິ່ງໄວ້ກ່ອນ ຂ້ອຍຊິ
ໜຶ່ງມານະ ຊ່ວງນີ້ນະ ມັນໜ້າຝົນແດ່ ມັນແດດບໍ່ແຮງ ຫຼືວ່າແດດແລ້ວມັນກໍຕົກ.
ໂອ້ຍ ຊ່ວງນີ້ແຮ່ງແດດເອົ້າແລ້ວເນາະ ວ່າຕາເນາະ.
ເອົ້າ ແຕ່ວ່າມັນ
ເອົ້ານະ ແຕ່ວ່າມັນ
ບໍ່ແຫ້ມ
ມັນຄົນລະແນວເດ້.
ອົງສາມັນບໍ່ສ່ຳກັນບໍ່?
ກັບມັນເປັນໜ້າຝົນແລ້ວ ແລ້ວກໍກັບ ใบไม้ใบหยังมันก็
ຊື່ນເນາະ ແລ້ວກໍມັນເຢັນສົດຊື່ນ.
ແຕ່ນີ້ມັນອ້າວຝົນຊື່ໆດອກ ມັນອ້າວຝົນອ້າວເຫັດ
ຊ່ວງມັນໃບໄມ້ຫຼົ່ນແດດ ໂອ້ຍ
ຊ່ວງນັ້ນນີ້
ຫາຍໃຈຝືດເລີຍ.
ວ່າຊ່ວງນັ້ນມັນຍັງຂີ່ລົດຈັກຢູ່ໃດ໋.
ແມ່ນ.
ເຊໄປຈັ່ງວ່າເນາະ.
ຝືດເລີຍຕອນນັ້ນນະ. ບັດພໍໃບໄມ້ປົ່ງອີ່ຫຍັງ ຝົນຕົກແດ່ ດິນມັນກໍຊຸ່ມແມ່ນບໍ່ ມັນອາຍດິນຂຶ້ນມາ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ກະຄືຂີ່ລົດໃຫຍ່ເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ ຂີ່ລົດໃຫຍ່ກະຖາມວ່າມັນເປືອງແຮງບໍ່ ກະສຳລັບບ່າວຕ້າກະວ່າກະບໍ່ປານໃດຊີ້ນະ ແຕ່ວ່າ
ປະຢັດໄດ້ປະຢັດໄປ.
ແມ່ນ ແຕ່ວ່າລົດໃຫຍ່ບາດນີ້ ຖ້າວ່າເຮົາບໍ່ມີເງິນຕິດຖົງຫຼາຍແດ່ ເຮົາບໍ່ກ້າເອົາເພິ່ນອອກມາ ໜຶ່ງ ຢ້ານຕີນຊອດຕີນຮົ່ວ ເປັນນັ້ນເປັນນີ້ ມັນແພງ ມັນແພງ.
ແມ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ເອົ້າ
ເປັນຫັ້ນເປັນນີ້ໄປແລ້ວ ເຮົາກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ.
ຕ່າງກັນໄດ໋ ມັນແພງບາດນີ້ຊີ້ນະ ມັນມື້ໃດເຮົາມີວຽກມີງານ ຫຼືວ່າມີເງິນຫຼາຍແດ່ ກໍຈັ່ງຂີ່ກໍໄດ້ນະ ເຮົາກໍບໍ່ໄດ້ແບບວ່າຫຍັງພໍບໍ່ລຶກດອກພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ບໍ່ແລ້ວເຮົາແບບຢ້ານເປັນຫັ້ນເປັນນີ້ກະທັນຫັນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຢ້ານຄືຕີນລົດຊອດຕີນລົດຫຍັງເນາະ ຄືວ່າແຫຼະ.
ເງິນແຮ່ຖົງແຮ່ໄທ
ລົດຈັກມັນພັດຍັງວ່າເລັກນ້ອຍ ລາຄາກໍໄດ້ ປ່ຽນຢາງ ປ່ຽນຫຍັງ
ກໍຫຍັງກໍໄດ້ນັ້ນ ເຈົ້າຊຸກ
ໂອ້ຍ
ເຊໄປດອກ
ແລ້ວເລີຍ
ກາງຖອກກາງທາງເອົາແລ້ວ
ນະພີ່ນ້ອງ ມັນບໍ່ຄືລົດຈັກຢູ່ແລ້ວ
ເນາະ. ຕາຢ້ານຍອມແລ້ວ ບໍ່ຂີ່ແລ້ວເດ້. ນີ້ແຫຼະ ບ່າວຕ້າຈັ່ງວ່າຈັ່ງໃດຈັ່ງໃດກໍບໍ່ຖອຍໄດ້ພີ່ນ້ອງເນາະ ສູ້ຢ່າງດຽວ ແມ່ນ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ສູ້ຢ່າງດຽວ ເພາະວ່າກວ່າເຮົາຊິມາຮອດຈຸດນີ້ໄດ້ນີ້ ເຮົາກໍເລີ່ມຈາກສູນເດ້ ແມ່ນ ຈາກບໍ່ມີອີ່ຫຍັງ.
ຄືເຮົາມີທັງລົດຈັກລົດໃຫຍ່ນີ້ກໍດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ແມ່ນ ຫຼືວ່າ
ດີແລ້ວ
ເຮົາເອົາລົດຈັກໄປກໍຄືວ່າປະຢັດໄປອີກ.
ແມ່ນ ແມ່ນ ໂຕນີ້ນະ ແນວໃດມັນຊິປະຢັດໃດນີ້ກໍເຮັດໄປເນາະ. ແມ່ນ ບໍ່ແມ່ນວ່າ
ເພາະວ່າຊ່ວງນີ້ບ່າວຕ້າລາວກໍບໍ່ໄດ້ກັບຄ່ຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊ່ວງແຕ່ກ່ອນນະກັບຄ່ຳເນາະ.
ໂດຍ
ກໍເປັນຕາຢ້ານຂີ່ລົດຈັກ
ຄ່ຳໄດ໋. ດຽວນີ້ເມືອເວັນແລ້ວ ດຽວນີ້ ແມ່ນ 3-4 ໂມງກໍເມືອແລ້ວ. ນີ້ແຫຼະ ຈັ່ງວ່າມັນກໍບໍ່ໄດ້ອັນນີ້ດອກວ່າ
ແຕ່ກ່ອນນະ ໂອ້ ເຮົາກັບ 8 ໂມງ 9 ໂມງກາງຄືນເນາະ ແຕ່ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ເພື່ອຮອດ
ຍັງບໍ່ໄດ້ລູກເດ້ ໄປເຕັມທີ່ຊ່ວງນັ້ນ
ເຕັມທີ່ເລີຍ.
ແມ່ນ.
ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ອົດເອົາເນາະ
ສູ້ໆເນາະ.
ຈັກໜ່ອຍ 4 ໂມງກໍຮູ້ແຫຼະວ່າ
ແນວໃດ ແນວໃດກໍຂໍເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ສາວແວວກໍພໍດອກ ສາວແວວນະ.
4 ໂມງນີ້ກໍຮູ້ແລ້ວວ່າຜູ້ໃດຊິເປັນເສດຖີ ພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ແຕ່ລະຄົນມີເບິດຄູ່ໃບບໍ່ນີ້? ບ່າວຫວຽດ ບ່າວຕ້າ ສາວແວວມີເບິດ.
ບໍ່ໄດ້ເດ້ຂ້ອຍນະ.
ຂ້ອຍຊື້ເລກ
ເປັນຈັ່ງໃດ?
ໄດ້ແລ້ວ ຂ້ອຍກະເປົາເປກວ່າໝູ່ເນາະ.
ດີແລ້ວເນາະ.
ເອີຍເນາະ.
ຄຳຜູ້ໃດບໍ່ຊື້ເລກ ຄົນນັ້ນກະເປົາຕຶງ.
ດຽວບອກວ່າເພິ່ນກັບຂ້ອຍນີ້
ຮະ
ໄດ້ລະໃບໜຶ່ງຫະ.
ໄດ້ແລ້ວບໍ່?
ຊື້ອັນສ່ຽງໂຊກ
ໃຊ່ໃຊ່ໄດ້
ພີ່ນ້ອງເອີຍເນາະ. ຮະ
ໃຊ່ແລ້ວເນາະ
ໃຊ່ ໂຕໃຈທີ່ຊອບ
ຊື້ແລ້ວກໍວ່າໂຕນັ້ນແລ້ວເນາະ.
ແມ່ນ ໝັ້ນໃຈເລີຍ.
ເຮົາເວົ້າວ່າແມ່ນໆ
ມື້ນີ້ທາງ FC ຜູ້ໃດເບິ່ງອັນຄລິບສາວແວວເນາະ ຖືກລອດຕະລີກະສາວແວວບໍ່ຂໍຫຍັງຫຼາຍ ຂໍກັບມາເບິ່ງໂຄສະນາໃຫ້ສາວແວວໃນຄລິບເດີ.
สาวแววเพิ่นฝันหลายอย่าง
ฝันหลายอย่างเมื่อคืนนี้
ฝันหลายอย่าง
โอ้ ขออนุญาตนะพี่น้อง เห็นทั้งควาย งัว หมา ผี
โอ้ คนก็เปิดบ่
บ่ได้เห็นเบิดเลย
เนาะ
เคยฝันนะพี่น้องเนาะ
พี่น้องเอ้ย
เด็กโพดโพ
ความฝันก็บ่ซื้อบ่ถืกเลย
ยังอีกได้นาทีก็เต็มแน่
แม่นบ่นี่
เอาเบิ่งก็อยู่ท้ายนะ เห็นบ่
นี่บ่
โดย
เอาเผาได้ฉันเนาะ
ที่โท
จักนาทีเต็ม
คลิปใหม่นะ
จึงว่าเนาะ 44 นาทีอยู่เด้
เออ 44 นาทีเต็มกันเจ้า
โอ้ เนาะพี่น้องเนาะ
ได้อยู่อีกคลิปหนึ่ง
อ้าว จังใดคลิปนี้ก็สิประมาณนี้พี่น้องเอ้ย นาทีก็หลายพอสมควรเนาะ อ้าว สบายดี สบายดีเนาะ ทางบ่าวเวียดสบายดีเด้อ สบายดีพี่น้องเอ้ยเนาะ สู้ๆ อ้าว เนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็คลิปนี้สาวแววจะขอตัวลาไปก่อนเด้อ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เนาะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปให้และเบิ่งโฆษณาให้เนาะ ขอบบุญขอบคุณหลายๆ เด้อ ให้อยู่ดีมีแฮง ความเจ็บอย่าสู่ได้ ความไข้อย่าสู่มีเนาะ ร่ำๆ รวยๆ เบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ สาธุพี่น้องเอ้ย ถืกเลขถืกหวยเนาะ มื้อนี้ก็เลขไทยพี่น้องเอ้ยเนาะ จังใดก็ขอกราบคำว่า <laughs> สบายดี สบายดี บ๊ายบาย แชทมาหาเลย ถืกเลข เพราะว่าฝันหวานพี่น้องเอ้ย เมื่อคืนนี้ฝันเด็ด